สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูชิตจะพามาดูการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับหรือ Circular_motion เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเคลื่อนที่แนวโค้งนะครับต่อจากการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ ในส่วนของคอนเซปต์การเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ เราก็บอกนะครับว่าวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมนะหรือส่วนของวงกลมเนี่ยนะครับ เราจะเรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าเป็นการเคลื่อนที่ แบบวงกลมนั่นเองนะครับ ตัวอย่างลักษณะการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็อย่างเช่นการแกว่งของวัตถุที่แขวนกับเชือกนะครับอาจจะเป็นแกว่งในแนวระดับหรือแนวดิ่งก็ได้นะครับ หรือการเคลื่อนที่ของรถบนทางโค้งหรือดาวเทียมโคจรรอบโลกหรืออีกกรณีอื่นๆนะครับก็เยอะแยะมากมายนะอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ทีนี้ลักษณะสำคัญของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยนะครับ เรามาดูทีละข้อนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับถ้าสมมติว่าครูมีไอ้เจ้ามวลก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถูกแขวนด้วยเชือกแล้วก็แกว่งนะแกว่งอาจจะแกว่งเป็นวงกลมในแนวระดับหรือแนวดิ่งก็ได้นะครับ การที่มันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้นะครับหนึ่งเลย มันจะต้องมี แรงมาเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับ คำว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุในที่นี้นะครับ มันก็คือทิศของ ความเร็วนั่นแหละนะ โดยทั่วไปแล้วก็จะบอกนะครับว่าความเร็วไปทิศใดนะครับวัตถุก็เคลื่อนที่ไปทิศนั้นนะครับ นักเรียนดูที่ทิศของ v นะนี่คือทิศของการเคลื่อนที่นะครับ การที่มันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้มันจะต้องมีแรงมาเปลี่ยนทิศทางนะครับ ซึ่ง แรงนั้นนะครับเราเรียกมันว่า ตรงนี้นะครับเรียกมันว่าแรงสู่ศูนย์กลางนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า centripetal force ตรงนี้นะครับตัวย่อที่ใช้ก็คือตัว FC นะ ตัวนี้นะครับซึ่งไอ้เจ้าแรงนี้นะครับมันจะมีทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่เสมออันนี้ให้จำไว้เลยนะครับ โอเคนะไม่ว่าจะเคลื่อนที่ไปณจุดใดก็ตามนะครับ แรงสู่ศูนย์กลางตัวนี้ ก็จะตั้งฉากกับทิศของการเคลื่อนที่หรือทิศของ ความเร็วตามแนวสัมผัสแบบนี้เสมอนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ ถ้าสมมุตินะครับ ในกรณีนี้ ถ้าสมมติว่าไม่มีแรงมากระทำล่ะนะครับสมมุติว่าเราแกว่งไปดีๆนะครับแล้วทีนี้เชือกมันขาดนะเชือกมันขาดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นเดิมนะครับถ้าวัตถุอยู่ตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็แกว่งมา พอถึงตำแหน่งนี้ ปรากฏว่า เชือกขาดเนี่ยนะครับ พอเชือกขาดปุ๊บนั่นหมายความว่า แรง สู่ศูนย์กลางเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเป็น0ถูกไหมครับเมื่อแรงสู่ศูนย์กลางมีค่าเป็น0นะวัตถุมันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้น คอนเซปต์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ทีนี้เรามาแกะต่ออีกนะครับ ตามที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นทิศของ แรงสู่ศูนย์กลางนะก็คือ FC เนี่ยนะครับจริงๆแล้วทิศของแรงสู่ศูนย์กลางก็จะมีทิศเดียวกับทิศของความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับเพราะตามกฎของนิวตันเนี่ย จาก ซิกมา F เท่ากับ ma เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า แรงลัพธ์นะครับจะมีทิศเดียวกับทิศของความเร่งนะครับ เมื่อมี แรงสู่ศูนย์กลางนะครับมันก็จะมีอยู่ความเร่งอยู่ศูนย์กลางซึ่งความเร่งอยู่ศูนย์กลางเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใน ทิศเดียวกับแรงสู่ศูนย์กลางนะ AC ตรงนี้นะครับ เพราะเราจะเห็นนะครับว่า FC กับ AC เนี่ยมันจะตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่หรือทิศของ V เสมอนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น FC AC นะครับหรือ V เนี่ยนะครับความเร็วเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือไม่คงที่นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ไม่คงที่ก็เพราะว่านะครับอย่างน้อยแหละเวลามันเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยทิศมันเปลี่ยนนะครับ เมื่อทิศเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ปริมาณเวกเตอร์แค่ทิศเปลี่ยน นั่นก็หมายความว่ามันก็ ปริมาณเวกเตอร์นั้นก็เปลี่ยนไปแล้วอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแรงสู่ศูนย์กลางความเร่งสู่ศูนย์กลางหรือความเร็วเนี่ยนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ทั้งนั้นแค่ทิศเปลี่ยนปริมาณเหล่านี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วทำให้ในกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะครับแรง FC AC หรือ V เนี่ยนะครับจะไม่คงที่โอเคนะครับนี่ก็คือคอนเซปต์คร่าวๆเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลม ต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะมาอธิบายกันนะครับว่าปริมาณต่างๆที่ใช้อธิบายการเคลื่อนที่แบบวงกลม มันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือคาบนะ หรือ period ตรงนี้นะครับตัวย่อที่ใช้จะเป็นตัว t นะครับคาบตัวนี้คืออะไรนะครับคาบมันก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ1รอบนะครับ สมมุตินะครับมีวัตถุก้อนหนึ่ง เคลื่อนที่เป็น วงกลม ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไปดูนะครับว่าเวลาที่มันใช้นะครับในการเคลื่อนที่ครบ1รอบหรือกลับมาที่เดิมเนี่ยนะครับมันใช้เวลาเท่าไหร่นั่นแหละก็คือคาบเวลาโอเคไหมครับ เพราะตามนิยามของคาบเวลานะครับ ที่ มันก็คือเวลาเอาเวลาเลยเอาเวลานะครับ หารด้วย จำนวนรอบนะครับ เวลาตามหน่วย SI ก็มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ วินาที เพราะฉะนั้นคาบนะครับก็เลยมีหน่วยเป็นวินาทีต่อ รอบนะ วินาทีต่อรอบในที่นี้เราอาจจะเรียกว่าวินาทีก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับปริมาณที่2นั่นก็คือความถี่หรือ frequency เนี่ยนะครับตัวย่อที่ใช้ก็คือตัว f นะครับ ความถี่ตัวนี้จะเป็นส่วนกลับของครอบนะครับของคาบนะครับความถี่ในที่นี้มันก็คือจำนวนรอบที่เคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลานะครับหมายความว่า ถ้าในเวลา1วินาทีเนี่ยนะครับมันเคลื่อนที่ได้กี่รอบ นั่นแหละก็คือความถี่ โอเคไหมครับ ฉะนั้นความถี่ถ้าครูเขียนเป็นสูตรในการคำนวณนะครับ f ก็จะได้เท่ากับ จำนวนรอบ หารด้วย เวลานั่นเองนะครับ เพราะหน่วยของความถี่นะครับก็จะมีหน่วยเป็น รอบ ต่อวินาทีนะครับรอบต่อวินาทีหรือ เราเรียกมันว่าเฮิร์ตซ์นะครับคำว่ารอบต่อวินาทีเขาอาจจะเขียนเป็นแบบนี้นะครับเป็น1ต่อ s แบบนี้นะหรือ s กำลังลบ1แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ก็คือรอบต่อวินาทีนะครับ s ก็คือ second นั่นเองนะ เพราะเมื่อเป็นส่วนกลับนะครับสูตรในการหา f กับในการหา t หรือหาคาบเนี่ยนะครับก็เป็น f เท่ากับ1ส่วน t t เท่ากับ1ส่วน f ธรรมดาเลยนะครับทีนี้ครูจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุตินะครับว่ามีวัตถุหนึ่ง มันเคลื่อนที่ได้ พอทอคือเคลื่อนที่นะครับ10รอบ ใช้เวลา20วินาทีเนี่ยนะครับ ถามว่าความถี่เป็นเท่าไหร่นะครับ เราต้องการหาความถี่ f นะครับเราก็จำนวนรอบนั้นก็คือ10นะครับ หารด้วยเวลาก็คือ20เพราะความถี่ก็จะได้เท่ากับ 0.5 รอบต่อวินาทีหรือ 0.5 เฮิร์ตซ์อะไรทำนองนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการหาคาบนะครับ คาบมันก็คือเอาเวลานะก็คือ20หารด้วยจำนวนรอบ ก็คือ10เพราะคาบเวลาจะได้เท่ากับ2วินาที ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ต่อไปปริมาณที่3นะครับนั่นก็คืออัตราเร็วเชิงเส้น นะครับ อัตราเร็วเชิงเส้นนี้นะครับมันก็คือ ระยะทาง ตามเส้นรอบวงที่เคลื่อนที่ได้ใน1หน่วยเวลานะครับ นะครับ ต่อไปนะครับอัตราเร็วเชิงเส้น สมการที่ใช้นะก็สูตรเหมือนเดิมเลยนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t เลย นะครับ นี่เขาเรียกว่าอัตราเร็วเชิงเส้นนะครับ สูตรก็เหมือนเดิมเลยนะครับ s ก็มีหน่วยเป็นเมตรนะตามหน่วย SI นะครับ t ก็มีหน่วยเป็นวินาที อัตราเร็วเชิงเส้นก็เมตรต่อวินาทีธรรมดานะครับ ต่อไปก็ปริมาณที่4นะครับนั่นก็คืออัตราเร็วเชิงมุมหรือ เรียกว่า angular speed เนี่ยนะครับตัวย่อที่ใช้ตัวนี้ก็คือตัวโอเมก้านะครับโอเมก้านะ มันก็คือมุมที่กวาดไปได้ใน1หน่วยเวลานะครับ ซึ่งตาม นิยามหรือตามสูตรนะครับโอเมก้าตัวนี้มุมที่กวาดไปนะครับก็คือมุมเซตานะครับ ซึ่งเซตาตัวนี้จะอยู่ในหน่วยเรเดียนนะ นี่ก็คือ มุมที่กวาดไปได้หารด้วยเวลานะครับเซตาเท่ากับ โอเมก้าเท่ากับเซตาส่วน t นะครับ ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมนะว่า เจ้าเซตาตัวนี้อยู่ในหน่วยเรเดียนนะ ส่วนเวลาอยู่ในหน่วย วินาทีนะครับเพราะโอเมก้าหรืออัตราเร็วเชิงมุม ก็จะอยู่ในหน่วยเรเดียนต่อ วินาทีนั่นเองนะครับเรเดียนหรือ RAD นะ แต่ทีนี้มันจะมีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะครับเราบอกว่า ปกติแล้วนะครับ เซตาตัวนี้นะครับ มันจะเท่ากับ S ส่วน R นะครับถามว่า S คืออะไรนะครับถ้าเรามานึกถึง การเคลื่อนที่แบบ วงกลมตัวนี้ ถ้าสมมติว่ามี วัตถุหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจาก ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มีรัศมีของการเคลื่อนที่เป็น R เนี่ยนะครับ สมมติว่ามันเคลื่อนที่ไปได้นะครับสักระยะหนึ่งเนาะนะครับ ระยะที่กวาดไปได้นะครับ ตามเส้นรอบวงนี้นะเราจะเรียกมันว่า S นะครับ แล้วก็มุมที่กวาดมาได้ตรงนี้นะครับ ก็คือ เซตานะครับ ตามความสัมพันธ์ก็คือเราจะได้ว่าเซตาเท่ากับ S ส่วน R นะครับหรือถ้าเราย้ายข้างก็จะได้เท่ากับ S เซตา R นั่นเอง ทีนี้เมื่อเราลองแทนค่าเข้าไปนะครับ เราจะได้ว่า จากความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับ จากโอเมก้านะครับเท่ากับ เซตาส่วน t เซตาก็คือ s ส่วน r นะครับ s ส่วน r แล้วก็เอา r ตัวนี้มาเอา t ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเขียนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จากเซตาจากโอเมก้านะครับจากโอเมก้า เท่ากับ เซตาส่วน t นะครับ เซตาตัวนี้มันก็คือ s ส่วน r นะจากนั้นจะได้เป็น s ส่วน t คูณกับ r นะครับซึ่ง s ส่วน t ตัวนี้นะครับมันคืออะไรครับมันก็คือ v นั่นเองนะครับมันก็คือ v ฉะนั้นเราจะได้โอเมก้าตัวนี้เท่ากับ v ส่วน r อันอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะครับเราก็จะได้นะว่า ถ้ากูเขียนต่อตรงนี้นะครับ โอเมก้าตรงนี้มันก็คือ v ส่วน r หรือถ้าเราเขียนย้ายข้างนะครับมันก็จะได้ว่า v เท่ากับโอเมก้า r นั่นเองนะครับ ทีนี้ส่วนโอเมก้าตรงนี้คืออะไรนะครับถ้าเราพิจารณาหนึ่งรอบนะครับ เจ้าโอเมก้าตรงนี้ เราจะเขียนเป็น ยาวๆนะครับเดี๋ยวนะ เราคุยกันอีกนะครับว่า ถ้าเราพิจารณาหนึ่งรอบเนี่ยนะครับ โอเมก้าตรงนี้นะครับก็คือเซตาส่วน t เนาะหนึ่งรอบมุมที่กวาดไปได้มันก็คือ2พายเรเดียนนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เป็น2พายนะ นี่ก็คือ1รอบนะครับมุมเซตาตรงนี้เป็น2พายเรเดียน เวลาที่เคลื่อนที่ไปได้1รอบนะครับเราจะเรียกมันว่า คาบ เพราะฉะนั้นจะได้โอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนคาบนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าคาบตัวนี้ มันเท่ากับ1ส่วน f ใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเราแทน1ส่วน f เข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็น2พาย f นั่นเอง โอเคเนาะ ฉะนั้นนะครับในส่วนของสมการของโอเมก้านะครูอาจจะเขียนเป็นสมการยาวๆเลยนะครับ เป็นโอเมก้า นะเท่ากับ เซตาส่วน t เท่ากับ v ส่วน r เท่ากับ2พาย ส่วนคาบ เท่ากับ2พาย f นั่นเองนะครับ จริงๆกูอยากให้จำสมการด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะได้จบ ครั้งเดียวเลยเนาะนะครับนี่ก็คือ ในส่วนของอัตราเร็วเชิงมุมนะครับเพราะเวลาวัตถุมันเคลื่อนที่ไปนะครับเราสามารถ ใช้ทั้ง4ปริมาณนี้เลยนะครับในการบอกว่าวัตถุมันเคลื่อนที่เร็วหรือช้าเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นคาบความถี่อัตราเร็วเชิงเส้นแล้วก็อัตราเร็วเชิงมุมนะครับนี่ก็คือปริมาณพื้นฐานที่ เราจะใช้อธิบายการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นฐาน ที่จะใช้ในการอธิบาย การเคลื่อนที่ที่มีลักษณะเป็นรอบๆต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับคลื่นหรือไฟฟ้ากระแสสลับอะไรทำนองนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูต่อทีนี้ถ้าเราต้องการ คำนวณนะสมการที่ใช้ในการคำนวณ หาแรงสู่ศูนย์กลางนะครับก็จะมีอยู่ สมการเดียวนะครับ เมื่อมีความเร่งก็นึกถึงกฎข้อที่2ของนิวตันนั่นเองนะครับนั่นก็คือ ซิกมา F C นะครับเท่ากับ m AC นะเมื่อ AC ตัวนี้คือความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับความเร่งสู่ศูนย์กลาง ก็จะมีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วน r หรือ ถ้าเราแทนไอ้เจ้านะครับ v ตัวนี้เท่ากับโอเมก้า r เข้าไปเนี่ยนะครับ แทน v เท่ากับ โอเมก้า r เข้าไปมันก็จะได้เป็นโอเมก้ากำลังสอง r นั่นเอง โอเคเนาะนะครับเราลองแทนค่าเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นโอเมก้า กำลังสองนะครับ r กำลังสองหาร r เพราะเมื่อตัดกันนะ r ตัด r ตัดกันนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับนี่ก็คือ สูตรหรือสมการที่ใช้คำนวณหา แรงสู่ศูนย์กลางหรือ FC นั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละนะครับแรงก็จะเป็นปริมาณเวกเตอร์ฉะนั้น เราก็ต้องนึกถึงทิศทางมันด้วยนะครับในที่นี้เราจะให้ทิศ หนีศูนย์กลางนะครับหรือเข้าสู่ศูนย์กลางเป็นบวกก็ได้นะครับสมมุติว่า วัตถุนะครับมันเคลื่อนที่ เป็นวงกลมในลักษณะนี้ นี่คือจุดศูนย์กลางนะเราจะให้ทิศเข้าสู่ศูนย์กลางเป็นบวกก็ได้นะครับหรือจะให้ทิศ หนีศูนย์กลางตัวนี้นะเป็นบวกก็ได้แต่ปกติแล้วนะครับ เพื่อ ความไม่สับสนนะอันนี้ฉบับของครูนะครูจะให้ทิศที่มีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางเป็นบวกนะครับส่วนทิศที่มี ตรงข้ามกับ ทิศเข้าสู่ศูนย์กลางก็จะเป็นลบนั่นเอง นะในส่วนของพิจารณาแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น concept คร่าวๆนะในส่วนของ ที่มาของ สมการ AC เท่ากับ v กำลัง2ส่วน r เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวจะพิสูจน์ในคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อไปถามว่าในกรณีที่วัตถุมันเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมันมีเฉพาะความเร่งสู่ศูนย์กลางหรือแรงสู่ศูนย์กลางไหมนะครับ จริงๆไม่จำเป็นนะครับ ในบางครั้งถ้าสมมติว่าวัตถุมันเคลื่อนที่ อย่างเช่นกรณีที่ เรา ผูกเชือกนะ ยกตัวอย่างนะครับผูกเชือกแล้วก็แกว่งเป็นวงกลมในแนวดิ่งอย่างเงี้ย นะครับ จริงๆในกรณีนี้นะครับมันก็จะไม่มีเฉพาะ แรงสู่ศูนย์กลางนะก็จะมีแรง ตามแนวสัมผัสที่มากระทำด้วยเลยก็มีความเร่ง ตามแนวสัมผัสด้วยนะครับ นี้กูจะมาพามาดูศัพท์อีกคำหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ในบทนี้นะครับ กรณีที่มันมีแรงตามแนวสัมผัส วงกลมนะครับ แรงตามแนวสัมผัสคำว่าตามแนวสัมผัสในที่นี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจคำนี้ก่อนคำว่าแนวสัมผัสในที่นี้ มันก็คือแนวการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับคำว่าแนว การเคลื่อนที่มันก็คือ ตาม ทิศของ v นั่นเองนะ ตามทิศของ ความเร็วเชิงเส้นนั่นเองนะครับ กรณีที่มีแรงตามแนวสัมผัสนะครับ แรงตามแนวสัมผัสจะใช้ตัวย่อเป็นตัว F แล้วก็ห้อยด้วย T นะครับจะทำให้วัตถุมีความเร่งตามแนวสัมผัสด้วย ซึ่งความเร่งตามแนวสัมผัส ตัวย่อที่ใช้ก็คือตัว A แล้วก็ห้อยด้วย T ใช้เป็น T เล็กแล้วกันนะครับ ในหนังสือบางเล่มอาจจะใช้เป็น T ใหญ่ก็ได้นะ ทีนี้ก็แน่นอนนะครับถ้าเราต้องการหาความเร่งตามแนวสัมผัส หรือแรงตามแนวสัมผัสเนี่ยนะครับสูตรที่ใช้ก็ จะเป็นซิกมา F เท่ากับ ma เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราคิดที่ตามแนวสัมผัสนะเราก็ต้องรวมแรงตามแนวสัมผัสนะครับ เราก็จะได้ความเร่งตามแนวสัมผัสออกมา ยกตัวอย่างเช่นนะครับในกรณีนี้ถ้าสมมติว่าครูผูกเชือกเนาะนะครับ แล้วก็แกว่งเป็นวงกลม ในแนวดิ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการหาความเร่งตามแนวสัมผัสเราก็มาดูนะครับว่า แรงลัพธ์ตามแนวสัมผัสมันมีไหมนะครับ ในกรณีนี้ เราจะดูที่ไซด์วิวนะครับด้านข้างนะ ตามแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุก็จะมาแนวนี้นี่เองนะครับนี่คือทิศตามแนวสัมผัส ต้องการหาความเร่งตามแนวสัมผัส ทิศ ตามแนวสัมผัสนี้มี แรงมากระทำไหมจริงๆในตัวนี้นะครับให้เราลองนึกถึงเราแกว่งเป็นวงกลมในแนวดิ่งนะครับ แรงที่กระทำตัวนี้มันก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ถ้าสมมุติว่า ในบริเวณนั้นมันมีความเร่งโน้มถ่วงหรือสนามโน้มถ่วงนะครับ อันนี้เราคิดเฉพาะแรงโน้มถ่วงนะก็จะมีแรงโน้มถ่วงกระทำ เสร็จแล้วถ้าผูกด้วยเชือกเนาะนะครับมันก็จะมีแรงดึงเชือกนะครูเขียนเป็น T ซึ่งจะมีทิศออกจากวัตถุเสมอเนี่ยนะครับ มีมวลเป็น m ค่าหนึ่ง นะครับ เพราะถ้าเราต้องการหาความเร่งตามแนวสัมผัสเราก็ตั้งซิกมา ft เท่ากับ mat มานะครับ ก็จะได้เป็นตัวอย่างนะครับ ตั้งซิกมา f t เท่ากับ mat มานะครับ พิจารณาเฉพาะตามแนวสัมผัสนะหรือตามแนว v นะครับ ก็จะได้เป็นว่าก็จะมีแรง mg นะกระทำเท่ากับ mat เสร็จแล้วนะครับเราจะได้ m ตัด m ไปจะได้ความเร่งตามแนวสัมผัสเท่ากับค่า g นั่นเองเนี่ยเพราะในกรณีที่วัตถุมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่งนะครับ บางครั้งมันอาจจะมีทั้งความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง หรือความเร่งตามแนวสัมผัสด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการหาความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางในกรณีนี้นะครับ เราก็อาจจะตั้งสมการเหมือนเดิมนะครับ เป็นซิกมา FC ต้องการหาความเร่งก็ตั้งซิกมา F มาเลยเท่ากับ ma มาเลยซิกมา FC เท่ากับ mac นะครับ FC คือแรงอะไรนะครับ แรงที่เข้าสู่ศูนย์กลางคือแรง T มีแรงเดียวนะครับ ประมาณนี้นะ จับมันเท่ากับ mac AC ความเร่งนะจุดนี้เท่ากับอะไรนะครับ มันก็คือ v ณจุดนี้นะกำลังสองส่วน r นั่นเองนะครับโอเคนะครับ จริงๆแล้วในกรณีถ้าต้องการหาความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับ เราอาจจะตั้งเป็น AC เท่ากับ v กำลังสองส่วน r มาเลยก็ได้นะ เพราะมันเป็นสูตรที่เราพิสูจน์มาแล้วเนี่ยนะครับโอเคนะครับ เพราะสิ่งที่อยากย้ำเราก็คือว่าถ้าสมมุตินะครับว่าในกรณีที่เราทำโจทย์เนาะ ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกมาว่าเป็นความเร่งสู่ศูนย์กลางหรือความเร่งตามแนวสัมผัสเนี่ยนะครับ มันจะหมายถึงความเร่งนะครับ ซึ่งความเร่งตัวนี้ก็คือความเร่งลัพธ์นั่นเองนะครับ นี้ถ้าเราต้องการหาความเร่งลัพธ์ ความเร่งลัพธ์ครูจะเขียนเป็นซิกมา A นะครับ เขียนเป็นซิกมา A นะ แล้วก็ต้องเอาความเร่งนะครับ เอาความเร่งตามแนวสัมผัสมาบวกกับความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ แต่ในการบวกก็ต้องบวกแบบเวกเตอร์นะ ในส่วนของการหาขนาดของความเร่งสู่ศูนย์กลางนะ ก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนั่นเอง เพราะว่าตามเงื่อนไขก็คือ ความเร่งสู่ศูนย์กลางกับความเร่งตามแนวสัมผัสเนี้ยมันจะตั้งฉากกันเสมอนะครับ เพราะเราสามารถหาขนาดได้จาก a square root ac กำลัง2บวก at กำลัง2ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือคอนเซปต์คร่าวๆเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลม ในส่วนของการประยุกต์ใช้นะครับ ก็จะมีอยู่อีกหลายกรณีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเข้าโค้ง การเคลื่อนที่ของดาวเทียมนะครับ นั้นเดี๋ยวเราค่อยดูใน EP ถัดไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในบางครั้งนะครับถามว่าเอ๊ะความเร่งตามแนวสัมผัสมันเท่ากับค่า g เสมอไหมอันนี้ไม่จำเป็นนะครับอย่างเช่น ถ้าวัตถุมันถูกแกว่งลงมาอันนี้เพิ่มเติมอีกเนาะณจุดนี้นะครับ ถ้าเราต้องการหาความเร่งตามแนวสัมผัส ว่ามันเท่ากับอะไรนะครับ นี่คือตามแนวสัมผัสนะครับแล้วก็มาดูว่าแรงที่กระทำในตามแนวสัมผัสมันคือแรงอะไรนะครับ เราก็อาจจะจำเป็นต้อง ทำการแตกแรงนิดนึงนะครับ ลงมาตรงนี้คือ mg มุมตรงนี้ก็คือมุมธีต้านะครับเพราะถ้าทำการแตกแรงนะครับมาฝั่งนี้ มันก็คือ mg cos ธีต้านะครับมาฝั่งนี้ ก็เป็น mg sin ธีต้าเนี่ยนะครับ เพราะตามแนวสัมผัสในกรณีนี้ ถ้าสมมติมันมีเฉพาะแรงโน้มถ่วงกระทำนะครับตามแนวสัมผัสในกรณีนี้ถ้าสมมติว่าเราตั้งใช้ซิกมา ft เท่ากับ mat เนี่ยนะครับลองตั้งเข้าไป เมื่อตัดมวลออกก็จะได้ความเร่ง ตามแนวสัมผัส ในทิศนี้นะครับในกรณีที่วัตถุอยู่ตำแหน่งนี้นะ เท่ากับ g sin เทตานั่นเอง นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ concept คร่าวๆ สำหรับ การเคลื่อนที่แบบวงกลม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ